กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมาสรุป AEW Dynamite นะครับวันที่ 27 ตุลาคมปี 2021 วันนี้นะครับใน AEW Dynamite เนี่ยเรื่องหลักๆนะครับก็จะมี CM Punk ครับจะเจอกับ Bobby Fish รวมทั้ง Dark Order ครับจะเจอกับ The Elite ซึ่งก็มีปากเสียงกันมามากพอสมควรนะครับส่วนของ CM Punk กับ Bobby Fish เนี่ยเพิ่งจะมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Bobby Fish เนี่ยกระทืบนักมวยปล้ำคู่แข่งซะจนยับเยินนะครับก่อนที่ CM Punk เนี่ยจะออกมาช่วยและทั้งคู่เนี่ยก็มีตารางให้มาเจอกันนั่นเอง เอาล่ะเรามาเริ่มคู่แรกเลยดีกว่านะครับวันนี้คู่แรก CM Punk ครับเจอ Bobby Fish ตัวแมตช์ค่อนข้างช้าไปพอสมควรนะครับทุกคนแต่ว่าก็ถือว่าดีสำหรับทั้งคู่ด้วยสไตล์การปล้ำที่เป็นแบบนี้มาตลอดเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะครับเนื้อเรื่องในแมตช์เนี่ยดูดีเลยเล่าได้ชัดเจนมากๆแต่ว่าดูเหมือนนอกจากการเตะต่อยแล้วเนี่ยแมตช์นี้ Bobby Fish ไม่ค่อยได้โชว์ของเท่าไหร่เลยนะครับไม่ได้มีท่าทุ่มอะไรมากมายสักเท่าไหร่นัก ตอนจบนะครับ CM Punk เนี่ยใส่ GTS กดนับ3ไป แต่ภาพมาที่มาลาไคแบ็กนะครับมาลาไคแบ็กบอกว่าฉันเป็นคนที่ทำลาย Nightmare Family ฉันเป็นคนทำให้พวกนายแตกคอกันทำให้คนดูเนี่ยเกลียดพวกนาย ถ้านายคิดว่านายสามารถเอาชนะฉันได้แล้วเรื่องมันจะจบแล้วก็คิดอีกทีเพราะฉันยังไม่จบกับนาย แต่พามาที่คู่2นะครับคนระยำ MJF ครับเจอกับไบรโดโนเวนแมตช์นี้ครับ MJF ใส่2ท่าเอาชนะไปเลย หลังจบแมตช์นะครับ MJF บอกว่า เมืองบอสตันเนี่ยไม่ได้ต่างจากเดิมที่ฉันจำได้เลย แม่งสกปรกชิบหาย แต่พวกนายเนี่ยโชคดีนะที่ได้เห็นฉันขึ้นปล้ำและจัดการไอ้หนูสกปรกโสโครกตัวนี้ พวกนายเนี่ยสกปรกพอๆกับเมืองที่นายอยู่นั่นแหละ และอีกคนหนึ่งที่น่าขยะแขยงและสกปรกมากก็คือดาร์บี้อาเลน ดาร์บี้เนี่ยเข้ามากวนตีนฉันชายผู้ที่จะเป็นแชมป์ของ AEW ในอนาคต และหลังจากเหตุร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยนายก็ไม่สามารถมาทำงานได้เลยใช่ไหมล่ะ แต่ฉันอยากจะเตือนนายอีกรอบนะดาร์บี้ ว่าฉันเนี่ยกระทืบสติงไปแล้ว เพราะงั้นนายไม่สามารถเข้ามาขัดขวางโชคชะตาของฉันได้ฉันจะกลายเป็นแชมป์คนใหม่ของ AEW เพราะฉันคืออดีตปัจจุบันและอนาคตของวงการมวยปล้ำสติงกับดาร์บี้อาเลนนะครับเปิดตัวออกมาไล่กระทืบ MJF แล้วก็ดาร์บี้อาเลนบอกว่า Max Full Gear แต่ภาพมาคู่ 3 นะครับ ชิงแชมป์ TNT แชมเปี้ยนครับ อีธานเพจเจอแซมมี่กาวาร่า ตัวแมตช์สนุกเลยนะทุกคน แซมมี่เนี่ยเน้นท่าเหินหาวครับ แต่ว่าเจออีธานเพจที่มีพละกำลังดีกว่า และแต่ละดอกที่อีธานเพจใส่เข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับ คือแทบจะทุกท่าเนี่ยหนักหน่วงหมด สภาพของแซมมี่ก็เลยย่ำแย่สุดๆ แต่ถือว่าตัวแมตช์เนี่ยออกมาสนุกสนานมากทีเดียวนะครับ ตอนจบเนี่ยแซมมี่กับวาร่ารวบกดเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับ Man of the Year ออกมาทืบแซมมี่กับวาร่าก่อนที่ Inner Circle จะออกมาช่วย หลังจากที่แยกย้ายกันนะครับเจริโก้บอกว่า ไอ้พวกโง่แห่งปีบังอาจมาลงไม้ลงมือกับแซมมี่หลังจากที่เขาได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ อย่างน้อยเนี่ยสกอร์ปิโอสกายนายเอาชนะฉันได้ 2 ครั้ง ฉันนับถือในเรื่องนั้น แต่อีธานเพจครั้งสุดท้ายที่นายเอาชนะได้เนี่ยคือนายเอาชนะตัวเองในโรงแรมเมื่อคืนนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดแซมมี่เอาชนะพวกนายและนั่นหมายความว่าแมตช์แท็กทีม 10 คนใน Full Gear จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และแมตช์จะเป็นแบบ street fight ฝากไปบอกไอหัวฟักทองแดนเลมเบิร์กด้วยว่า พวกฉันจะเลือกสมาชิกที่เหลือ และจะกระทืบพวกมันเองใน Full Gear พวกฉันจะกระทืบพวกนาย ตัดภาพมาที่ไบรอันเดนสันกับเอ็ดดี้คิงสตันนะครับ เอ็ดดี้บอกว่า ฉันได้ยินนายพูดถึงเรื่องทำงานหนัก ฉันจะบอกให้ ฉันตื่นมาด้วยการอยากกระทืบใครสักคน และฉันเอาความอยากกระทืบนั่นแหละมาเป็นแรงผลักดันในการทำงาน ฉันทำงานหนักกว่าที่นายคิดนะเว้ย ฉันพูดจบแล้ว และฉันไม่อยากฟังอะไรจากนาย เอ็ดดี้คิงสตันเดินออกไปนะครับไบรอันเดนสันบอกว่า เอ็ดดี้คิงสตัน นายคิดว่านายทำงานหนักอย่างนั้นเหรอ ทุกคนก็ทำแบบนายทั้งนั้นแหละ พวกเขาตื่นมาแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ ฉันไม่สนใจว่านายจะฟังอยู่หรือไม่ แต่ฉันจะกระทืบนายบนเวที เพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าฉันคือนักมวยปล้ำที่เจ๋งที่สุดใน AEW แต่ภาพมาที่ลูชาบราเธอร์นะครับ ลูชาบราเธอร์บอกว่า FTR พวกนายไม่รู้หรอกว่าพวกเราเนี่ยเสียสละแค่ไหนกว่าจะได้เป็นแชมป์เส้นนี้ และพวกเรารู้ว่าพวกนายต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเราจะเอาเข็มขัดเส้นนี้เป็นเดิมพันใน Full Gear แต่ภาพมาคู่ 4 นะครับเซเลนาดิฟครับเจอกับฮิคารุชิดะ ตัวแมตช์เดือดแล้วก็สนุกมากทุกคน เนื้อเรื่องในการปล้ำเนี่ยเหมือนกับคราวที่แล้วเลยครับ ก็คือเล่นงานขา แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยมันดูเข้มข้นกว่า มันดูชัดเจนกว่า รวมทั้งตัวแมตช์ที่อัดกันหนักขึ้น รุนแรงขึ้นเนี่ยทำให้แมตช์มีความเร้าใจมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ตอนจบเนี่ยฮิคารุชิดะรวบกดเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับเซเลนาดิฟเข้ามาอัดชินะอย่างหนักก่อนที่กรรมการเนี่ยจะแยกกันออกไป แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับ Dark Order Number 10 ครับ เจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ตัวแมตช์ไม่มีอะไรมากเลยครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์ได้เปรียบอย่างมากแล้วก็เอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตอนจบนะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์ใส่ Paradigm Shift กดนับ 3 ไป แต่ภาพมาที่ FTR ถูกสัมภาษณ์นะครับว่าคิดยังไงในการชิงแชมป์ใน Full Gear FTR บอกว่า พวกเราบอกมาตลอดว่าพวกเราเนี่ยต้องการชิงแชมป์ tag team และพวกเรารอมานานเกินไปแล้ว ครั้งนี้ใน Full Gear พวกเราจะกลายมาเป็นแชมป์ Lucha Brothers พวกนายบอกว่าพวกนายเสียสละมามากมาย แต่พวกนายไม่เคยสู้อย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อเอาชีวิตรอด แต่พวกเราเนี่ยผ่านมันมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นพวกนายจะโดนพวกเราจัดการอย่างแน่นอน แต่ภาพมาหน้าเวทีนะครับโคดี้โรสเปิดตัวออกมาโคดี้โรสบอกว่า ไม่ว่าพวกคุณจะเชื่อหรือไม่ แต่ผมได้ยินเสียงของพวกคุณ ในโลกออนไลน์หรือที่ไหนก็ตาม ตอนที่ผมสู้กับมาลาไคแบ็กผมใส่ Tiger Driver 98 อย่างสวยงาม แต่ในช่วงเวลานั้น ผมคิดว่าผมควรจะทำท่าอื่น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมทำท่านั้นไปแล้ว ผมควรจะเดินไปขอท้าชิงแชมป์โลก และกลายเป็นแชมป์ในที่สุด แต่รู้ไหมว่าทำไมผมถึงไม่ทำแบบนั้น เพราะว่ามันง่ายเกินไป มันเป็นทางที่ง่ายเกินไป คนดูอย่างพวกคุณเนี่ยสามารถเชียร์หรือโห่ก็ได้ มันไม่สำคัญ เพราะยังไงพวกเราก็จ่ายเงินให้กับนักมวยปล้ำอยู่ดี แต่อย่าลืมว่าใครเป็นคนสร้างที่นี่ ผมโตมาต่อหน้าพวกคุณตั้งแต่เริ่มทั้งที่ยังไม่มีอะไรด้วยซ้ำ ผมมีพี่ชายดัสตินโรสที่ยอดเยี่ยมกว่าผมอีก ทุกอย่างถูกวางไว้ให้ผมอย่างเพียบพร้อม แต่ผมไม่สนใจมันเพราะมันเป็นทางที่ง่ายเกินไป เพราะงั้นใครที่คิดว่าผมจะไปฮอลลีวูดแล้วออกไปจากที่นี่ ผมต้องขอโทษพวกคุณด้วย และอาร์แอนเดอร์สันผมอยากจะบอกคุณว่าเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมเวทีกับคุณ อันดาเดเอลอิโดโลนะครับ เปิดตัวออกมาโคดี้ นายคิดว่าตัวเองเป็นใคร คนดูพวกนี้เนี่ยไม่ชอบนาย แต่พวกเขาก็ไม่ชอบฉันเหมือนกัน เราต่างกันตรงไหนรู้ไหม เราต่างกันตรงที่ว่าฉันไม่แคร์คนพวกนี้ โคดี้ นายอาจจะเลือกทางที่โง่เง่าก็เป็นไปได้ อย่างแรก นายแต่งตัวได้กระจอกมาก อย่างที่สอง นายกำลังขวางทางฉันอยู่ ดูฉันสิ ฉันคืออันดราเดรเอลอิโดโล แต่ว่านะ ถ้านายต้องการแล้วก็ ฉันก็สามารถทำให้นายเป็นอีหนูของฉันได้ ไฟในสนามดับลงนะครับ แล้วมาลาไคแบ็กก็มาถุยน้ำลายใส่โคดี้ก่อนที่จะลุมกระทืบโคดี้นะครับ แล้วแพ็กก็ออกมาช่วย แต่ภาพมาคู่ 6 นะครับ tag team 8 คนครับ Dark Order เจอ The Elite แมตช์โคตรบันเทิงเลยทุกคน มี spot โน่นนี่นั่นมากมายเต็มไปหมดนะครับ ตัวแมตช์เนี่ยเน้นไปในทางกิมมิคของฮาโลวีนมากกว่านะครับ เน้นใช้อุปกรณ์แล้วก็ความตลกต่างๆที่มีในตัวแมตช์แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยก็ออกมาดีครับไม่แย่เลย มีการหลอกการปลอมตัวต่างๆนะครับทำให้เรื่องราวเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ ตัวแมตช์อาจจะไม่ได้เน้นมากนักแหละ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ตอนจบเนี่ยจอห์นซิลเวอร์ใส่ Spin Doctor เอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับดาร์บี้อาเลนกลับมาแล้วก็ท้าเจอ MJF ใน Full Gear เหตุการณ์ที่ 2 ครับแซมมี่กาวาร่าเอาชนะอีธานเพจ Inner Circle ได้เป็นคนเลือกสมาชิกอีก 3 คนของ Man of the Year แล้วก็ American Top Team เหตุการณ์ที่ 3 ครับฮิคารุชิดะเอาชนะครบ 50 ครั้งในวันนี้นะครับ เหตุการณ์ที่ 4 ครับโคดี้โรสเจออันดาเดอิลอิโดโลนะครับแล้วก็มาลาไคแบ็กเนี่ยกระทืบก่อนที่แพ็กจะออกมาช่วย เหตุการณ์ที่ 5 ครับอดัมเพจปลอมตัวเป็นสมาชิกของทีม The Elite ก่อนที่จะอัด kenny omega ไป สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรก CM Punk กับ Bobby Fish ครับ CM Punk เอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 คนระยำ MJF ครับเจอไบโดโนเวนคนระยำ MJF เอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ชิงแชมป์ TNT ครับอีธานเพจเจอแซมมี่กาวาร่าแซมมี่กาวาร่าป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่ 4 ครับเซเลนาดิฟเจอฮิคารุชิดะฮิคารุชิดะเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ 5 Dark Order Number 10 ครับเจอจอห์นม็อกซ์ลีย์จอห์นม็อกซ์ลีย์เอาชนะไปได้ และคู่ที่ 6 แท็กทีม 8 คนครับ Dark Order เจอ The Elite Dark Order เอาชนะไปได้ ในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากดูเรื่องราวแล้วเนี่ยผมก็เกิดคำถามว่าอเล็กซ์เตอร์แบ็ก มาลาไคแบ็กกับโคดี้เนี่ยยังไม่จบเรื่องราวกันอีกเหรอ คือแบบ เจอกันมา 3 รอบแล้วไม่ใช่เหรอ คือโอเคตัวแมตช์อ่ะมันสนุกก็จริงนะครับในทุกๆแมตช์เนี่ยผมรู้สึกว่าแมตช์มันสนุกแต่ว่าจะไม่เปลี่ยนคนบ้างเลยเหรอ ตีกันอยู่แค่เนี้ย อันดาเด้กับแพ็ก ก็เจอกัน 2 เที่ยวแล้วนะ คือแมตช์มันสนุกแหละนะครับอันดาเด้กับแพ็กล่าสุดเจอกันก็โคตรมันเลยแต่ว่า ก็จะไม่เปลี่ยนคนเลยเหรอจะตีกันอยู่แค่เนี้ย 3-4 คนวนๆกันไปเดี๋ยวแพ็กก็จะมาตีกับ อันดาเด้ แล้วก็ มาลาไคแบ็กเจอกับโคดี้แล้วเดี๋ยวก็สลับเป็นโคดี้เจออันดาเด้แล้วก็แพ็กมาเจอกับ มาลาไคแบ็กอะไรอย่างเงี้ยเหรอวนไปวนมา 3-4 คนเนี้ยจะไม่ตีกับคนอื่นบ้างเลยเหรอมันจะดูเหงาๆไปนะแล้วก็ American Nightmare เนี่ยทีมแตกไปแล้วหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าโคดี้โรดโดนกระทืบเนี่ยไม่มีใครออกมาช่วยเลย มีแต่แพ็ก อาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องดำเนินเนื้อเรื่องละมั้งฮะก็เลยไม่มีใครออกมาช่วยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในทีมหรือว่าพี่ชายดัสตินโรดก็ตาม ก็รอดูครับว่าเนื้อเรื่องมันจะขยับไปทางอื่นไหมหรือว่าจะอยู่อย่างนี้ต่อไป นะฮะ เรื่องต่อมาก็คือ CM Punk กับ Bobby Fish ตอนจบเนี่ยทุกคนของแมตช์นี้อะครับเหมือนว่าแมตช์มันจะยังไม่จบนะเว้ยแต่เหมือนกรรมการแม่งนับผิด เพราะว่า Bobby Fish อะยกไหล่ขึ้นมาในจังหวะ 2.9 ทุกคนซึ่งปกติแล้วอะมันจะยังไม่แพ้เว้ยมันจะแบบ 2.9 แล้วก็ยกไหล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าอันเนี้ยกรรมการแม่งนับ 3 ไปเลย แล้ว Bobby Fish ก็ยกไหล่ขึ้นมาด้วย นะครับ อีกอันนึงที่ต้องสังเกตก็คือหลังจากที่ชนะแล้วอะ CM Punk หันไปจ้องกรรมการแบบไม่พอใจเท่าไหร่ทุกคนหันไปมองแบบ เหมือนแบบว่าเฮ้ยมันยังไม่จบกูต้องมีอะไรต่ออีกเพื่อที่จะปล้ำต่อนะครับก็ ไม่ดีใจไม่ยิ้มเลยอ่ะหันไปมองหน้ากรรมการแบบอะไรของมึงเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่า CM Punk น่าจะชนะนั่นแหละนะครับคือผลมันไม่น่าต่างจากเดิมแต่ว่ามันน่าจะมี spot ที่แบบสนุกมากกว่านี้ต่อจากนี้อีก ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ CM Punk เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่พอใจที่แบบแมตช์จบเร็วกว่าที่วางแผนไว้ ส่วนในจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยนะครับหลังๆดูขี้เกียจปล้ำแปลกๆ <laughs> มาปล้ำไม่กี่ท่าแล้วก็กลับอ่ะคนติดลูกจัดๆเลยช่วงนี้นะครับ กำลังแบบว่าเห่อลูกเห่อลูกเอามาอยู่ใน storyline คือฉันเนี่ยสนใจแต่ลูกของฉันเท่านั้นฉันจะไม่สนใจใครฉันจะขึ้นมากระทืบให้เร็วที่สุดแล้วก็กลับไปดูแลลูก นะครับวันนี้เนี่ย Dark Order Number 10 นี่คือตอนหัวโขกเสาหัวแตกด้วยนะครับ โกรกเลยอ่ะคือแบบ เลือดหยดตรงตามพื้นเวทีเลยนะครับคิดว่าไม่น่าจะใช่การกรีดหรืออะไรทั้งสิ้นน่ะเพราะว่ากรรมการถึงต้องเอาผ้ามาอุดแผลตอนที่แบบ รอแพทย์กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าน่าจะหนักอยู่สำหรับ Dark Order Number 10 แล้วก็เนื้อเรื่องในแมตช์ Elite นะครับคู่เอก The Elite เจอ Dark Order อ่ะผมนึกถึงหนังเรื่อง Mission Impossible ทุกคน น่าจะภาค 2 หรือว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือพระเอกอ่ะมันปลอมตัวเป็น ตัวโกงเว้ยแล้วก็จับตัวโกงอ่ะมาทำเป็นพระเอก พระเอกเนี่ยหักกรามตัวโกงไปแล้วแล้วก็เอาสกอตเทปพันปากนะครับสุดท้ายเนี่ยตัวโกงก็ยิง เพื่อนตัวเองอ่ะตาย แล้วก็มารู้ที่หลังว่าพระเอกอ่ะที่ปลอมตัวมาขโมยของไปแล้ว นะครับมันเป็น moment เดียวกับในแมตช์เลยก็คือ The Elite เนี่ยใส่ B Trigger นะครับ กับ ลูกน้องของตัวเองไปตู้ม แล้วก็เปิดมาเป็นลูกน้องของตัวเองถูกปิดปากอยู่ แล้วก็อดัมเพจยืนอยู่ข้างหลังซึ่งแบบ น่าสนใจนะครับถือว่าเป็น moment ที่แบบผมเห็นแล้วผมนึกถึงแบบปิ้งขึ้นมาในหัวเลยนะครับผมในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าสนุกดีนะ AEW Dynamite นะครับอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะถึง Full Gear นะครับคิดว่าน่าจะประมาณแบบ สัปดาห์2สัปดาห์ผมไม่แน่ใจนะครับก็ต้องติดตามกันเอาล่ะนะครับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครชอบก็สนับสนุนได้ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ